นี่คือถั่วลายเสือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาถั่วออก
เราก็จะทุบดินให้ไม่แน่นก่อน
ตอนแรกดินมันแน่นมากนะคะ
เราจะได้ดึงขึ้นมาง่าย
อุ้ยเต็มเลย ว้าว อุ้ย อุ้ย
หมดยัง
สุดยอดเลย ดูสิ อันเล็กๆก็น่ารักนะ
ดินแล้วก็เตรียมทำอย่างอื่นให้ต่อ
หมดหรือยัง
หมดแล้ว
โอเค
เต็มๆนะครับท่านผู้ชม
อุ้ย สุดยอด
เราฝัก
เดี๋ยวจะพอฝากออกไป แล้วตัวต้นเอาไว้ทำอะไร
ใช่ เอาไปทำปุ๋ยหมัก
อ๋อ ทำปุ๋ยต่อได้
รากถั่วตึงไนโตรเจน
ปมรากถั่วไหน อันนี้เหรอ
เนี่ยผมรากถั่ว
ว้าว
จะมีเชื้อราไมโครไลซ่าอยู่
ที่เราเคยเรียนนะ
ใช่อ่ะ ฉันไปจัดการตรงนั้นกัน